ขาโตไปจนจบสุปฏิปันโนไปจนจบ ผมก็มาวิเคราะห์สุปฏิปันโนนี่คืออะไรสวดสรรเสริญคุณของพระสุปฏิปันโนได้แก่บุคคลสี่ ประเภทแปดไอ้แปดประเภทสี่จำพวก พระโสดาบันใช่ไหมสกิทาอนาคาและอรหันต์โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลแล้วก็อรหัตมรรคอรหัตผลนี่แหละครับคือสงฆ์ที่เราสวดกันทุกวันเนี่ย สรรเสริญบุคคล ที่เป็นพระอริยบุคคลเท่านั้นครับ ไม่ใช่เห็นทั่วไปวันนั้นผู้บรรยายไปลาหลวงพ่อกันหา เพราะว่าวันรุ่งขึ้นจะต้องไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพก็จะมาทอดกฐินไม่ได้ก็ไปลาท่าน โอ้ท่านก็พินอบพิเทาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่เนี่ยสงฆ์ก็แวดล้อมกันเยอะใช่ไหม ท่านรู้ความคิดของหมู่สงฆ์เหล่านั้นเอ้ยทำไมไอ้เราเป็นฆราวาสทำไมถึงต้องต้องทำอย่างนี้ทำไมท่านต้องทำอย่างนี้ ท่านพูดออกมานิดเดียวฟังให้ดีนะ พระมันไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง มันอยู่ที่ใจท่านพูดอย่างนี้ครับโอ้โหตรงเป๊ะเลยครับ ผู้บรรยายเนี่ยตรงตามธรรมและวินัยเพราะใจเนี่ยทุกขณะตื่น ตรงตามธรรมและวินัย นี่แหละครับพระมันอยู่ที่ใจจริงๆหลวงพ่อกันหาท่านพูดออกมาโอ้ใช่เลยพระพวกนั้นเลยถึงบางอ้อเพราะพวกนั้นยังเข้าไม่ถึงธรรมถ้าเข้าถึงธรรมแล้วก็จะรู้นะครับ เอาละตอนนี้ ผู้มีธรรมคุ้มรักษาใจ ธรรมรักษาใจ มันก็เป็นไทยเป็นอิสระ ยกตัวอย่างเช่น สมัยพุทธกาลพระพุทธโคดม มีใครมาช่วยฮะ ไม่งั้นตายแน่เพราะแม่ธรณีไงตอนตรัสรู้ไงใช่ไหมบีบน้ำมวยผมพระมหาชนกที่พระพระเจ้าอยู่หัวท่านนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกที่ไปว่ายอยู่กลางมหาสมุทรท่านอยากพิสูจน์ไหมว่าเป็นเรื่องจริง เข้าฌาน ออกจากฌานอธิษฐานขอเห็นพระมหาชนกตาทิพย์จะไปเห็นครับมีจริงครับ ไม่ใช่ว่าท่านจะเขียนขึ้นมาลอยๆไม่ใช่ครับเป็นเรื่องจริงครับ มันเรื่องชาดกเรื่องเล่าที่ในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลยผู้บรรยายก็พิสูจน์มาหลายเรื่องมันจริงทั้งนั้นเลย จากคนไม่เชื่อเมื่อปีสองห้าหนึ่งแปดจนบัดนี้สามสิบแปดปีผ่านไปยังหาข้อผิดพลาดของพุทธวจนะไม่ได้ หาข้อผิดไม่ได้พูดอะไรเป็นหนึ่งทั้งนั้นเลยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยสุดยอด อ ตอนที่พายะกับ กับพระนางเขมาเนี่ย ฟังธรรมจากพายะฟังธรรมที่ถนนนะบนถนนในกลางกรุงสาวัตถีนะ พาหิยะพระเจ้าท่านตรัสนะพาหิยะเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินทราบสักแต่ว่าทราบรู้สึกสักแต่ว่ารู้สึกพาหิยะโยนิโสพิจารณาโยนิโสมนสิการพิจารณาธรรมโดยแยบคาย ก็ท่านจิตนิ่งมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกัสสปะก่อนพระพุทธโคดมมาตรัสรู้จิตนิ่งมาแล้ว พอโยนิโสปั๊บก็บรรลุอรหันต์เลยพาหิยะบรรลุอรหันต์ขณะยังเป็นฆราวาส เห็นไหมครับ ของเราเป็นไง โอ้ปฏิบัติธรรมกันนั่งจะปวดเมื่อยจนยุงกัดจนอะไร <laughs> ก็เพราะเรา สั่งสมบุญบารมีมาน้อยไง แต่ผู้บรรยายอยากจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอ่งหรือมีตุ่มเนี่ยเป็นของตัวเอง ถ้าตักน้ำวันละแก้วไม่เลิกเต็มไหมครับ เต็ม ตักวันละกระป๋องไม่เลิกเต็มไหมเต็มใครเต็มก่อนไอ้วันละกระป๋องเต็มก่อน เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่ท่านสั่งสมมาถ้าสั่งสมมามากมันก็เต็มเร็วเข้าใจป่ะ อย่าได้ท้อแท้และท้อถอยผู้ใดเอาชนะใจตนเองได้ชีวิตนี้ไม่แพ้แล้วครับ ชนะตลอดเลยครับถ้าชนะใจตัวเองได้แต่ส่วนใหญ่มันแพ้แพ้อะไรแพ้กิเลส มารทั้งห้าเนี่ยปัญจมารก็มีขันธมารกิเลสมารไอ้เวลานั่งแล้วปวดเนี่ยขันธมารโอ้ยนั่งแล้วนอนดีกว่าสบายดีกับกิเลสมารใช่ไหมจิตปรุงแต่งอะนอนไม่หลับเนี่ยเป็นอภิสังขารมาร เทวปุตตมารเทวดาเป็นมารแล้วก็ความตายเป็นมารผู้บรรยายผ่านทั้งห้ามารนี้หมดแล้ว เพราะอะไรชนะใจตัวเองครับ วันก่อนไปบรรยายที่นครศรีธรรมราชที่ปากใต้มีนักธุรกิจเขามีธุรกิจในเมืองไทยเมืองจีนนะ เขาหนีเขาคิดจะหนีกลับกรุงเทพครับไปซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะ แล้วก็ครูฝึกกรรมฐานเขาบอกอาจารย์คนนั้นจะหนีกลับกรุงเทพแล้ว เราก็กลัวไอ้นี่เขาเรียกยานม้วนเสือ <laughs> กลัวแกจะหนีไปก่อนบอกเรียกมาหาเดี๋ยวนี้เลยตอนเย็นแล้วแล้วก็เรียกมาคุยกัน ก็สอนวิธีสู้ให้เขาแล้วก็บอกว่าเอาคุณไปบริกรรมดูคืนนี้ถ้าคุณชนะนะชนะทั้งชีวิตเลยแต่ถ้าคุณแพ้คืนนี้นะแพ้ตลอดชีวิต ปรากฏเขาไม่กลับกรุงเทพครับ เช้าเขาเดินมานี่ยิ้มแฉ่งมาเลยเราบอกเอ้ยมันสำเร็จแล้วมันชนะ ชนะครับ เห็นว่าพิจารณาตรงตามธรรมก็ชนะได้ปรากฏว่า <coughs> มีอยู่วันเขาก็โทรมาหาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ครับไอ้ธุรกิจที่ผมทำที่เมืองไทยที่เมืองจีนผมอยากจะทิ้งอะนะตอนนี้คนจีนเป็นลูกคนโตคนหัวเปรียมันต้องดูแลธุรกิจแทนพ่อใช่ไหมทิ้งไม่ได้ผมก็บอกไอ้คุณยกไปให้น้องสิบอกไอ้น้องผมมันทิ้งก่อนแล้ว <laughs> ตกลงพ่อแม่ทิ้งหมดแล้วเหลือแต่ตัวเองเป็นเป็นพี่ใหญ่ก็ต้องดูแล เนี่ยเขาเรียกวิบากเกิดมาไม่ดีใช่ไหม เออเกิดมาจนเนี่ยดีนะจะได้เป็นอิสระนี่เกิดมารวย <laughs> เหมือนเหมือนผู้บรรยายไป ไปถามหลวงพ่อดาบทที่ที่เชียงรายอะหลวงพ่อ ทำไมถึงมาบวชเป็นพระ ก็เพราะเกิดมามันจนท่านพูดอย่างนี้ เออเราก็ไปรู้เรามีเจโตปริยานเราก็ไปรู้บอกเออหลวงพ่อแกล้งเจตนาเกิดมาจนใช่ไหมโอ้ตั้งแต่นั้นพูดคุยกันน่าดูเลยสนุกมากเลยเข้าใจนะ เอาละนี่ก็พูดถึงบุคคลในยุคอดีตก็มีหลายคนนะชนะภิกษุขนาด ขนาดดื้อรั้นที่สุดยังบรรลุอรหันต์ได้หลังจากพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว โอ้ย คุณพิชานี่หมดเวลาแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย ต่ออีกหน่อยไหม ได้นะ ขอขออภัยทุกท่านนะนะต่ออีกสักนิดเพื่อให้มันจบ ปรากฏว่าฉันนะภิกษุเนี่ยดื้อรั้นที่สุดเลยพระพุทธเจ้าก็สอนไม่ได้ใครก็สอนไม่ได้ พรรษาสุดท้ายก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานท่านเรียกที่แคว้นวัชชีท่านเรียกพระอานนท์ตามตถาคตมานี่ เมื่อตถาคตล่วงลับแล้วให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะภิกษุ พระสงฆ์ที่เข้าร่วมปฐมสังคายนาก็ เอ๊ะพรหมทัณฑ์ไม่เคยได้ยินเนี่ยถามพระอานนท์มันเป็นอะไรพระอานนท์บอกว่าฉันนะมีสิทธิ์พูดอะไรได้แต่ห้ามตักเตือนห้ามพร่ำสอนห้ามคบหาสมาคม เออพอสงฆ์พวกนั้นเข้าใจบอก ท่านอานนท์นะเอาสงฆ์ไปหมู่หนึ่งลงเรือจากแคว้นมคธไปที่ วัดโคสิตารามอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ เมืองโกสัมพียมุนา แกก็ทวนน้ำขึ้นไปใช่ไหมแม่น้ำคงคาผ่านกรุงราชคฤห์ใช่ไหม ไปผ่านกรุงพาราณสีก็คงคานะพอเลยพาราณสีไปขวามือก็เป็นเอ่อ ที่ไปกันนิวเดลีนั่นก็คงคาครับแต่พอเลยพาราณสีไปแยกซ้ายเนี่ยเป็นแม่น้ำยมุนา วัดโคสิตารามตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำยมุนา พอพระพุทธพระอานนท์ไปถึง ชนะเป็นปุถุชนเอกพระอานนท์เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เข้ามากราบพอกราบเสร็จพระอานนท์ท่านพูดไงไหม ชนะ บัดนี้สงฆ์ได้ลงพรหมทัณฑ์แก่ท่านแล้ว พระชนะได้ยินคำว่าพรหมทัณฑ์ก็ไม่เข้าใจพระอานนท์ก็บอกอย่างเนี้ย ชนะอุทานได้คำเดียวนั่นหมายความว่าสงฆ์ตัดข้าพเจ้าออกจากหมู่แล้วใช่ไหมเป็นลมเลยครับสลบลงไปตื่นขึ้นมาอ้าวพอเหลืองหายหมดเลยเหลือเหลืองเหลืองตัวเอง เปลี่ยนทิฏฐิจากดื้อรั้นมายอมเคารพยอมกราบไหว้พระผู้ใหญ่ แล้วไปปฏิบัติธรรมก็ไม่สำเร็จไปปฏิบัติธรรมที่พาราณสีที่ป่าอิสิปตนะไม่สำเร็จก็ย้อนขึ้นไปหาพระอานนท์ที่โคสิตารามเหมือนเดิม อานนท์เมตตาข้าพเจ้าเถิด ทุกข์เหลือเกินเพราะสงฆ์ไม่คบหาสมาคมด้วยเนี่ยนะ พระอานนท์สอนอะไรฟังให้ดีนะครับมันจะเกี่ยวกับเราเนี่ยแหละครับ พระอานนท์บอกฉันนะเธอเอาปฏิจจสมุปบาทไปพัฒนา อวิชชาปัจจยาสังขาราที่เราเรียนสุตตะกับจินตาเนี่ยเป็นอวิชชาฉันนะพอได้ตัวนี้ก็เอาไปที่ป่าอิสิปตนะไปพัฒนาจนจิตบรรลุอรหันต์เพราะดับอวิชชาได้ สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาดับได้ ผู้บรรยายโชคดีมากๆเลยดับได้ โอ้เนี่ยตั้งแต่สองห้าหนึ่งแปดนะพอดับได้เท่านั้นโอ้โคตรโง่ที่สุดเลยฮะขอขอโทษนะเรียกว่าโคตรโง่ อุตส่าห์ไปเรียนตั้งสี่ปีอยู่ที่ลอนดอน มาสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ในที่สุด เดี๋ยวนี้ส่องนำชีวิตก็ใช้ปัญญาสูงสุดของพระพุทธเจ้าตอบปัญหาไปทั่วโลกก็ใช้ปัญญาพระพุทธเจ้า ใส่เข้าไปในเว็บไซต์ก็ใช้ปัญญาไอ้ปัญญาด็อกเตอร์นี่ใช้ไม่ได้ มันไม่จริงเวลามันเปลี่ยนไปก็ไม่จริงผลงานที่ตีพิมพ์ทั้งในวารสารต่างประเทศในประเทศใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เหตุผลมันไม่จริงแล้วนะ เอ่อเอาละคำว่ารักธรรมปัจจุบันคนในยุคปัจจุบันนั่นพูดถึงอดีตนะคนในยุคปัจจุบัน ท่านเคยได้ยินหลวงพ่อประสิทธิ์ หลวงพ่อประสิทธิ์ไม่ใช่หลวงพ่อประสิทธิ์ที่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะนั่นอยู่ที่เชียงใหม่วัดป่าหมู่ใหม่ นั่นเป็นเพชรน้ำเอกของอีสาน สุดยอดพระอรหันต์ครับ เป็นเพชรน้ำเอกของอีสานแต่หลวงพ่อประสิทธิ์ที่จะพูดถึงเนี่ยตายไปแล้วอยู่ที่เกาะสีชัง ถ้ำยายปริกเนี่ย ที่ไปติดคุกเพราะอะไรฆ่าเมีย <laughs> ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแหมจะได้อรหันต์ต้องฆ่าเมียไม่ใช่ <laughs> แต่ท่านไปติดคุกเพราะว่าฆ่าเมีย แล้วในที่สุดมาตอนที่ติดคุกก็มารำลึกโอ้โหกูไม่น่าทำเลย พอพ้นโทษจากคุกมาบวชเป็นพระปฏิบัติธรรมจนเป็นพระอรหันต์นี่ก็สุดยอดครับ เห็นไหมปรับตัวเองได้นะหลวงพ่อประสิทธิ์ หลวงปู่สุภานี่โอ้โหผู้บรรยายนี่นับถือมากเลย บัดนี้อายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีถ้าใครอยู่สกลนครเนี่ยเจอเพราะท่านมาอยู่สกลนครแล้วตอนที่ผู้บรรยายไปเนี่ยไปเจอท่านที่ภูเก็ตขออนุญาตเข้ากราบได้คิวสองทุ่ม ตอนนั้นอายุหนึ่งร้อยสี่ปีครับ ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีมาอยู่สกลนคร ผมก็คุยกันไปกราบแล้วก็คุยกันเรื่องธรรมะเรื่องอื่นไม่คุย ก็ถามหลวงปู่สุภาว่า หลวงปู่ ตั้งแต่บวชมาเป็นพระเนี่ยออกธุดงค์เพื่อ เนี่ยไปเจออะไรที่ขั้นวิกฤตถึงชีวิตไหมหลวงปู่บอกมีบอกงั้นขอหลวงปู่เมตตาเล่าให้ฟังท่านบอกว่าตอนนั้นไปบวชเป็นพระนะไปธุดงค์ที่เมืองยวนเมืองยวนคือเวียดนามทุกวันเนี่ย ปรากฏว่านั่งอยู่ในป่าไอ้งูใหญ่มันมากลืนจากปลายเท้าจนถึงบั้นเอวเนี่ย ท่านก็นั่งอยู่องค์เดียวนะในป่าเท้าแขนกับพื้นน่ะ เราก็ถามหลวงปู่กลัวไหมท่านบอกไม่กลัวแล้วหลวงปู่ทำไงถึงรอดมาจนคุยกับผมได้คืนนี้ หลวงปู่ก็พูดกับงูใหญ่ว่าถ้าหนี้เวรหนี้กรรมต้องใช้กับกันถึงชีวิตเอาไปเลยไม่เสียดายแต่ที่บวชเป็นพระมาเนี่ยต้องการได้พระนิพพานเพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นต้องตายขอให้ได้พระนิพพานงูมันกลัวพระเข้านิพพานมันก็เลยคายออกเลยเนี่ยก็มีจนหลวงปู่สุภาอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีเนี่ย นี่แหละครับเพราะฉะนั้น มันนึกถึงคำที่เจ้าคุณโชดกพูดกับผู้บรรยายบอกว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องเอาชีวิตเข้าแลกโอ้โห วันนั้นคืนนั้นผีบีบคอใครไปอ่านทางสายเอก ยอมตายแล้วว่ามันจะบีบให้ตายก็ช่างมันแต่ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ได้จริงๆเห็นว่าเนี่ยมันต้องเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยนี่ก็ยกหลวงปู่สุภา มีอยู่ปีหนึ่งไปเชียงรายไปพะเยาแล้วก็ไปขึ้นเครื่องจากเชียงรายกลับเชียงใหม่สมัยนั้นยังมีเครื่องบินบินจาก เชียงรายมาเชียงใหม่ ไปคุยกับใครรู้ไหมที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงแล้วก็มีเจดีย์ขาวๆอยู่มันยอดภูเขาอะอยู่ติดกันเนี่ยแต่อยู่ข้างนอกมหาลัยหลวงปู่ดิลก โอ้โหท่านเป็นพระป่าพระธรรมไม่ยอมเข้าเมืองผมก็ถามหลวงปู่หลวงปู่ ตั้งกระบวชเป็นพระมาไม่เข้าเมืองเนี่ยเจอวิกฤตมาพระป่าพระธรรมเนี่ยก็ต้องมีใช่ไหม เราอยากจะรู้ว่าท่านบอกว่ามี เป็นไข้มาลาเรีย สามสี่ครั้งแล้วผมก็ถามหลวงปู่บอกแล้วหลวงปู่ทำไงถึงหายฉันธรรมโอสถ ไอ้เราก็อยากจะได้ประสบการณ์เรียนรู้ใช่ไหม เราก็บอกหลวงปู่เมตตาขยายความคำว่าธรรมโอสถท่านบอกว่าเข้านิโรธสมาบัติสามวัน คำว่านิโรธสมาบัติก็คือสมถภาวนาคนที่จะเข้าได้ต้องเป็นพระอนาคามี ก็พอถึงฌานสมาบัติ รูปฌานสี่อรูปสี่เขาเรียกว่าสมาบัติแปด เร่งสติขึ้นไปอีกก็เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธที่เขาเรียกว่าสมาบัติเก้านี่ครับนิโรธสมาบัติหลวงปู่เข้าไปเนี่ยนะ แค่ฌานสี่ลมก็ไม่เข้าไม่ออกแล้วนะไอ้นี่นิโรธสมาบัติลมไม่เข้าไม่ออกตัวแข็งเหมือนหินครับ circulation ของเลือดเนี่ยหยุดสนิทเลย แต่ร่างกายเนี่ยมันไม่ตายเพราะอะไรก็เพราะว่า กำลังของฌานขั้นสูงมัน preserve ไว้ สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาจบหมอก็ยังไม่เข้าใจ <laughs> เพราะความรู้ไม่ถึง อะไรคนไม่หายใจต้องเจ็ดสิบสองชั่วโมงอ่ะ แค่สามนาทีก็ตายไปแล้วก็เขารู้แค่นั้นน่ะ ใช่ไหม หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่าเข้านิโรธสมาบัติสามวันก็เจ็ดสิบสองชั่วโมง ทุกอย่าง stop หมดตอนนี้ไอ้ร่างกายเนี่ยมัน recover ด้วยพอครบกำลังที่อธิษฐานนะนะสามสามวันนะนะ ก็กลับมาสู่สภาวะอย่างเดิมลมก็เข้าลมก็ออกไอ้ circulation ก็เริ่มไหลเวียนตอนนี้ไอ้ช่วงที่หายไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย ไอ้เชื้อมาลาเรียพลาสโมเดียมเนี่ยมันมันก็แอโรบิกมันไม่ได้ออกซิเจนมันก็ตาย <laughs> ผมเลยถึงบางอ้อเลยโอ้เขาใช้ธรรมะคุ้มรักษาตัวเอง สรุป สุดท้ายก็คือว่าคนที่มีธรรมมีวินัยสถิตอยู่กับใจตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่ารักษาใจเนี่ย เป็นผู้ที่มีความเป็นอิสระ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกไงธรรมย่อมคุ้มรักษาผู้ประพฤติธรรม อันนี้เรื่องเรื่องจริงผู้บรรยายก็พิสูจน์ก็เอาธรรมเอาวินัยมาสถิตอยู่กับใจตอนนี้เป็นอิสระจากอะไรจากโลกธรรม โลกธรรมแปดอย่างลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทาอิสระอิสระจากวัตถุ มีวัตถุได้นะนี่มันใช้ใส่น้ำร้อนนะ เออมันหายไปช่างมันหาใหม่ <laughs> ไม่คิดเสียดายเลยครับ นี่ไง นี่นี่นาฬิกานี่ไม่ถึงร้อยบาทเนี่ย ตรงเป๊ะเลยสาระมันตรงเป๊ะบอกเวลา ไม่จำเป็นต้องใช้เรือนต้องเป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องจำเป็นนะ วันก่อนไปเห็นไอ้ไอ้ไอ้เพชรที่มันประดับหน้าปัดอะถามบอกไอ้เพชรนี่มันบอกเวลาบอกไม่บอก <laughs> เนี่ยเป็นอิสระจากโลกธรรมจากวัตถุจากกิเลสตัณหาอุปาทานก็พยายาม เห็นไหมเป็นไทยอะเป็นอิสระก็คือไทยไงพอทำมันคุ้มใจได้และความเป็นไทยมันก็เกิดดูได้ยังไงก็ดูจากพฤติกรรม ดูจากพฤติกรรมของคนน่ะอย่างกินอาหารเนี่ยจะไม่ปรุงไอ้นี่หวานไอ้นี่เค็มไม่มี กินอร่อยทั้งนั้นมันดีกับร่างกายก็กินเนี่ย จนมีบางคนก็ถามว่าอาจารย์กินเข้าไปได้ยังไงมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วไม่เบื่อบ้างเหรออ้าวเบื่อมันจะมียังไงเพราะกินเพื่อทำให้ชีวิตมันอยู่ได้ มันไม่ติดในรสชาติมันก็เป็นอิสระใช่ไหมก็ดูพระท่านฉันน่ะพระป่า ไม่ได้ติดในในรสชาติอะไรมันก็เป็นอิสระจากกามมันก็อยู่ได้ นี่แหละครับถ้ามีธรรมะคุ้มรักษาใจ ย่อมเป็นอิสระ พิสูจน์ได้จากพฤติกรรมครับ พฤติกรรมของคนคิดพูดทำเนี่ยพิสูจน์ได้ครับ เราดูคนเนี่ยเราจะรู้เลยคนนี้มีธรรมไหมไม่มีธรรมก็ดูออกครับเออถ้ากินก๋วยเตี๋ยวยังใส่ไอ้อะไรนะพริกดองยังใส่ น้ำปลายังใส่ไม่ใช่แน่นอน โอ้กินแล้วกระบ่นกระปอยกระแปดไอ้ร้านนี้ไม่อร่อยพามาได้ยังไงอย่างนี้ก็ไปไม่รอด <laughs> ละครน้ำเน่าเรื่องนี้ดีนะวันนี้จะจบแล้วดูหน่อยอย่างนี้ก็ไปไม่รอด นะโดนเขาด่าแล้วโกรธนี่ก็ไปไม่รอด <laughs> เนี่ยไม่มีธรรมรักษาใจถ้ามีธรรมรักษาใจคิดพูดทำคือพฤติกรรมของคน เป็นอิสระจากพฤติกรรมจบ เกินเวลามา เชิญฮะใครจะถามบ้าง เอ่อคนที่จะถามยกมือขึ้นนะแล้วเดี๋ยวไมค์ลอยจะไปนะ
ทดสอบหนึ่งสอง
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ครับขออนุญาตพระอาจารย์ยืนนิดนะครับจะได้เห็นท่านผู้ฟังรายการด้วยนะครับขอเข้ามาครับ
ครับเชิญครับ
ครับก็ตอนนี้ผมมีคำถามที่อยู่ใน
ที่เขียนมา
เอกสารตัวนี้แล้วส่วนหนึ่งนะครับก็จะขออนุญาตตอบ ไม่ให้ตอบก็ขออนุญาตอ่านคำถามเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้แชร์แต่ไม่เอ่ยชื่อนะครับไม่เอ่ยชื่อก็ขออนุญาตอาจารย์ได้เมตตา
ครับ
นะได้ตอบพวกเราด้วยนะครับ หนูเคยจมน้ำ คิดว่าตัวเองต้องตายแน่นอน จึงตั้งจิตกราบลาพระพุทธเจ้า ตอนนั้นเป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับ และทันใดนั้นเหมือนเห็นพระพุทธองค์ ทำให้ท้องน้ำสว่างมาก และเห็นพระพุทธองค์ด้วย ขณะจิตเป็นเช่นนั้น อยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ และก็รอดตายราวปาฏิหาริย์ ครับ
บุญบารมีคุ้มรักษา แต่ความคิดเห็นว่าหนูต้องตายแน่เนี่ยเป็นการคิดที่ติดลบผิด คนที่มีศีลมีธรรม คุ้มครองใจคิดบวกเสมอไม่ตาย เข้าใจนะแต่นี่เขาไม่ตายก็เพราะเขามีบุญคุ้มรักษาแค่นั้นเอง นั่นแหละสุดยอดก็อนุโมทนาด้วยคนที่เขียนคำถามนี้มา
ครับสาธุนะครับ
ต่อไปก็พัฒนาให้สูงสุดเลยนะ เราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วน้ำขึ้นมาเยอะแล้วในโอ่งเราอะ โอ่งใครโอ่งมันนะอย่าไปเจาะให้มันรั่ว <laughs> อย่าเอากิเลสเข้ากิเลสเข้าก็เหมือนกับเจาะโอ่งให้มันรั่วเติมอยู่บ่อยๆทำบ่อยๆก่อนนอนสวดมนต์หลังสวดมนต์ก็พุทโธพุทโธเชิญครับ
ครับ กราบท่านอาจารย์นะครับ ทำอย่างไรถึงจะเข้าฌานได้ครับ
ศีลสมาธิปัญญาพระพุทธเจ้าท่านท่านสอนภิกษุนะ ใจต้องมีศีลคุม แล้วจิตถึงจะตั้งมั่นไปไปพัฒนาสมถะภาวนาจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิที่สมควรแล้วไปพัฒนาปัญญาเห็นแจ้งก็เกิดขึ้นได้ ในครั้งที่ผู้บรรยายไปปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ย ท่านชี้หน้าบอกคุณ ถ้าไม่เอาศีลลงคุมให้ถึงใจใจย่อมหวั่นไหวไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เราก็ทำเป็นคนโง่จบด็อกเตอร์นะทำเป็นคนโง่ ครูบาอาจารย์สอนยังไงก็ทำให้ได้อย่างที่ท่านสอนในที่สุด โอ้จริงฮะพอศีลลงคุมถึงใจจิตก็เป็นสมาธิวันนั้นนั่งเข้าฌานตั้งแต่เช้ายันมืดเลย อยู่ในท่าเดียวนะโอ้โหไม่กระดุกกระดิกเบาสบายไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรทั้งนั้นโอ้โหมันเบาไปหมดเลยนะ พอตื่นขึ้นมาอีกทีอ้าวลืมตาขึ้นมาโอ้ยมันมืดเลย ไปรายงานท่านเจ้าคุณจดกท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับวันนี้ผมเข้านิพพานนั่นตอนนั้นยังโง่อยู่ <laughs> ท่านก็หัวเราะนี่แหละฌาน ศีลต้องมาก่อนคุมใจนะกายวาจาและใจต้องเป็นศีล แต่ถ้าเรียนปริยัติหรือคันถธุระเขาบอกว่ากายกับวาจาเป็นศีลแต่นักปฏิบัติต้องลงคุมให้ถึงใจเพราะพัฒนาใจไง ต้องลงคุมให้ถึงใจถ้าใจเป็นศีลครบ ทุกขณะตื่นแล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายแล้ว
สาธุครับ ท่านเดียวกันนะครับที่ถามคำถามที่สองทำอย่างไรถึงจะเข้านิพพานได้ครับ
โอ้โห สาธุคนที่หวังดีนั่นแหละ ครั้งเมื่อสองห้าหนึ่งแปดที่ผมไปฝึกกับท่านเจ้าคุณโชดกผมถามท่านเจ้าคุณโชดกว่า อยากเข้านิพพานเป็นกิเลสใช่ไหม ท่านเจ้าคุณตอบว่ายังไงรู้ไหม คุณ จะเข้านิพพานได้ ต้องมีกิเลสหรือหมดกิเลสถึงบางอ้อเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถามอยากเข้านิพพานต้องกำจัดกิเลสให้หมดไปจากใจโดยเฉพาะที่เขาสมมุติเรียกว่าสังโยชน์สิบสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศิลปตปรามาสกามราคะปฏิฆะ มานะอุทธัจจะ ไอ้รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะ อวิชชาไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยอวิชชา กำจัดให้หมดไปจากใจได้เข้านิพพานครับ อยากเข้าเนี่ยเป็นการตั้งจิตปรารถนาในทางที่ดีแต่จะเข้าถึงหรือไม่ถึงต้องทำเหตุให้ตรงแค่นั้นเองเหตุตรงจะกำจัดไอ้สิบตัวร้ายนี่ให้หมดไปจากใจด็อกเตอร์ร้อยคนพันคนก็กำจัดไม่ได้เพราะพลังมันอ่อน ต้องปัญญาเห็นแจ้ง ใช้ปัญญาเห็นแจ้งกำจัด
ครับ
ต้องไปปฏิบัติครับในยุคเราสมัยเราต้องปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา
ครับ ขอบคุณครับ ปุจฉานะครับ พยายามลดกามตัณหา แต่ก็ยังแพ้แทบทุกวัน จะทำอย่างไรจึงเอาชนะกามตัณหาได้โดยเด็ดขาดเสียทีครับ
คือกามตัณหาตัณหาคือความอยากอยากในกามเขาเรียกว่ากามตัณหากามไม่ใช่เรื่องหยาบนะครับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายเนี่ยเขาเรียกว่ากาม ถ้าเราไปกินอาหารร้านนี้อร่อยเขาเรียกว่ากามสุข ไปกินอาหารร้านนี้ไม่อร่อยเลยเขาเรียกกามทุกข์ นะ นั่งปฏิบัติธรรมแล้วกามทุกข์มันลาวีนะ ใช่ไหมโอ้ยนอนดีกว่าสบายกว่า เนี่ยกามมันก็รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายเนี่ยเขาเรียกกาม ถ้าอยากจะเอาชนะมันก็ต้องมีกำลังสติกล้าแข็ง มีกำลังปัญญาเห็นแจ้งเกิดขึ้น การที่จะมีสติและมีปัญญาเห็นแจ้งเนี่ย สติก็คือระลึกได้นึกได้ไม่ลืมว่ากามมันเข้ากระทบแล้วปัญญาเห็นแจ้งรู้ว่าดีแล้วทำรู้ว่าไม่ดีแล้วอย่าคิดอย่าพูดอย่าทำ
ครับ
นี่แหละครับถึงจะชนะได้ มันต้องมีสติสัมปชัญญะกล้าแข็ง ส่วนมากมันแพ้ใจตัวเอง
ครับ
<laughs> สติก็อ่อนปัญญาเห็นแจ้งก็อ่อนก็เรียกสัมปชัญญะอ่อนสติอ่อนสัมปชัญญะอ่อนมันก็เลยแพ้ใจตัวเองถ้าแพ้ใจตัวเองวันนี้ก็แพ้ตลอดชีวิตอะ แต่ถ้าชนะใจตัวเองเดี๋ยวนี้นะครับชนะตลอดชีวิตครับ ผู้บรรยายไม่มีอะไรต้องถ้าติดลบนะไม่คิดถ้าบวกจะคิดเสมอแล้วต้องทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆนั่นแหละครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญนะ
เวลาสวดมนต์มีเสียงรบกวนในรูหู คล้ายกระดูกกระทบกัน มีวิธีการแก้ไขให้เสียงนี้หายหรือไม่
โอ้ได้
ครับ อีกนิดครับเขาบอกเวลาปฏิบัติธรรม
หยุด
สามถึงห้า นาที แล้วเสียงหายไป คำภาวนาก็ไม่มีควรทำอย่างไร
อืมเอาใหม่สองสองคำถามนะนี่นะ
ครับ
คำถามแรกเวลาสวดมนต์แล้วได้เสียงกระดูกมันกระทบกันใช่ไหม
ครับ
หยุดสวด ต้องกำจัดไอ้เหตุที่มันรบกวนให้ได้ ได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอจนกระทั่งมันหายไปนะ แล้วถึงจะมาสวดมนต์ต่อนี่เป็นวิธีที่ถูกตรงที่สุดแต่เวลาปฏิบัติธรรมแล้วมันอะไรนะ ข้อที่สอง
เวลาปฏิบัติธรรม สามถึงห้า นาที แล้ว เงียบหาย
เอ่อเงียบหายเนี่ยมันมีสองแนวทางก็คือเงียบโดย
หายเงียบ
อายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกไม่เข้ากระทบจิต คงมีแต่อายตนะมีแต่อารมณ์ภายในเขาเรียกอารมณ์ฌานเกิดขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าฌาน ไอ้เงียบหายตัวนี้ก็เราไม่รู้ว่าเงียบหายแบบเข้าฌานหรือว่าเงียบหายโดยหายไปเลยอนัตตาไปก็ต้อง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 คุยกัน
ครับ ที่เขียนว่าคำภาวนาก็ไม่มีควรทำอย่างไรอันนี้ไม่ทราบว่าจะถามว่ายังไงนะ ครับ
ก็นี่ไงถึงว่าเงียบหายตัวนี้ต้องต้องดู
ครับ
มันเงียบหายแบบดิ่งเป็นฌานหรือว่าอนัตตา ถ้าอนัตตาเกิดขึ้นแล้วเงียบหายมันก็ต้องไม่มี ความเงียบหายไม่มีก็ต้องมีเสียงเข้ามา
ครับ
นะรูปเวทนา สติปัฏฐานสี่รูปเวทนาสัญญาสังขารเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ กายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างมันต้องเข้ามาทำให้เกิดอารมณ์ในจิต
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอนัตตา แล้วมันจะเกิดไอ้สี่ตัวเนี่ยเข้าสัมผัสในจิตได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเงียบหายตัวนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเงียบหายเพราะกำลังฌานหรือเปล่า สัญญาเวทนิเวทยิตนิโรธสมาบัติเก้าเนี่ยเงียบหายนะครับเงียบหายจากความจำ เงียบหายจากเวทนาคือสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นี่ก็เงียบหายไปเขาเรียกสัญญาเวทยิตนิโรธฌานสมาบัติเก้าก็เป็นการเงียบหายเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องคุยกันว่ามันเงียบยังไงนะครับ
ครับขอบคุณครับ อันนี้อาจจะเป็นสะเทือนนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการแชร์กัน เคยทำแท้งสมัยเป็นสาว